โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby dot com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบสอง เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมผมจะมีข่าวร้ายมาบอกทุกคนนะครับ และก็เป็นข่าวร้ายของผมด้วย นั่นก็คือ โทรศัพท์นะครับที่ผมใช้ประจำนะที่ใช้อัดคลิปแล้วก็เล่นเกมนะ ได้ พังไปแล้วนะครับทุกคนก็คือต้องแบบมาสร้างทีมใหม่นะครับเพราะว่า มันไม่สามารถเอ่อล็อกอินกับเฟซได้แล้วนะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่ามีวิธีไหนบ้างนะ ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปให้ผมด้วยนะเพราะว่า มันไม่มีทางไหนนะครับที่จะล็อกอินได้ตอนนี้นะทุกคน ก็เลยตอนนี้ผมต้องสร้างทีมใหม่เลยนะครับทุกตัวดูดิ อ่าเดี๋ยวผมจะมาดูให้ดูนักเตะนะครับ นี่ครับทุกคนโหผมเลือกมาร์ติเนสมานะเป็นกองหน้าเดี๋ยว จะไต่ชั้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะ โอ้โหต้องเริ่มเล่นใหม่อ่ะทุกคนดูดิ แย่ยูนะครับผม โอเคไม่เป็นไรครับผม <laughs> ที่ผมหายไปก็คือนี่ครับ ต้องทำทีมใหม่นะทุกคน โอเคเดี๋ยวมา แจ้งแล้วก็เดี๋ยวมาเล่นสักแมตช์เลยด้วยกันนะครับแมตช์เปิดเปิดสนามนะทุกคน เออเพิ่งแบบ เข้ามาเล่นเลยอะดูตารางเนี่ย นี่ครับ คือแบบโอ้โห เริ่มใหม่อะทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ลีกอะคาเดมี่นะ ก็มีน้องๆหลายคนนะที่สอบถามมาว่า เออเลื่อนชั้นยังไงทำไมไม่เลื่อนชั้นสักทีเดี๋ยวผมก็จะมาทำคอนเทนต์นี้นะ ก็แบบเล่นไปเรื่อยๆนะครับทุกคนจนกว่าจะขึ้นลีกสูงสุดแล้วกันนะครับทุกคน โอเคมาก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคมาครับผมเดี๋ยวเรามา เล่นแมตช์เปิดสนามกันเลยนะครับผมมา ดูว่าคลิปนี้เราจะเก็บชัยชนะได้หรือเปล่านะครับ นักเตะเราก็อ่อนนะครับผมอ่อนอยู่นะ แต่เรามีกองหน้าอยู่ไม่เป็นไร เลี้ยงเดี่ยวยิงเลยฮะ โอเคครับเขามาระบบ สามห้าสองหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอ่านไม่ทัน อันนี้สี่สี่สองครับระบบใหม่ครับผม โค้ชบ๊อบบี้นะครับ <laughs> เอาเนี่ยโอ้โหต้องอธิบายการเล่นอยู่เหรอ นี่ครับแมตช์แรกจริงๆนะทุกคนไม่ได้โม้ เฮ้ยมุมกล้องมันใกล้เกิน ขอปรับมุมกล้องก่อน สักแปดสิบ โอเค เอาเลยครับเริ่มเกมครับโอ้โห ถือว่าเป็นแมตช์เปิดสนามที่ เอ้า เลี้ยงออกเฉย เกิดอะไรขึ้น เอาวะเอาวะ อ้าว อ๋อสอนอยู่ทุกคนขออภัยด้วยนะ สอนอยู่ เอาละครับจังหวะนี้ไปแล้วครับมาร์ติเนส มาร์ติเนสนักเตะตัวเดียวที่ stat ถือว่าสูงสุดนะครับในทีม โอ้โหจานลูกนี้โดนทำฟาวครับ โดนใบแดงตั้งแต่ต้นเกมเลยโอ้โห ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับตัวนี้ เอาว่ะเดี๋ยวลอง ยิงให้บอทมันดูนะครับทุกคนฟรีคิกลูกนี้ ขอยิงเลยละ กันโอ้โหลูกนี้ต้องเซฟครับ แม่ ดูครับภาพช้า โอ้โหเกือบเสียบเสาตามจริงมันก็เกือบออกเหมือนกันนะ เปิดมาครับมงลูกนี้หูติดเซฟ ยังเป็นลูก corner ครับอีกครั้งหนึ่ง มา เอา เอาเป็นลูกอะไรอะ ล้ำหน้าเหรอ จังหวะนี้ยังไง เปิดมาเอาแล้วครับเป็นลูกล้ำหน้าไป อือหือ โอ้แล้วกว่าจะเก็บนักตัวนักเตะได้นะทุกคนเล่นตาเหลือกครับ ไปแล้ว ช่วงนี้ เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นมี ข้ามฟากไป ตามจริงแล้วผมอัดคลิปไว้ด้วยนะครับกำลังจะลง แล้วโทรศัพท์ผมพังครับ อยู่ดีก็แบบดับไปเฉยเลยนะครับแล้วก็ ปุ่มเปิดเครื่องมันก็ไม่พังหรอกทุกคนแต่ ปุ่มเปิดปิดเครื่องมันเปิดไม่ได้ไง ถ้าเครื่องดับนี่ก็คือไม่สามารถเปิดได้อะ ถ้าต้องไปซ่อมนี่ ไม่รู้ว่ากี่บาทจังหวะนี้ ยิงเอาเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เอาว่ะ แต่ผมใช้เครื่องใหม่นะตัวนี้เครื่องนี้ผมใช้ทำงานนะครับก็เลยแบบไม่ค่อยได้เอามาเล่นเท่าไหร่ แต่จำเป็นแล้วแหละ <laughs> จำเป็นต้องใช้แล้วแหละนะครับเครื่องเก่ามันพังไปแล้ว จังหวะนี้มาแล้วสวย ยังไง สวยครับ อือหือต่อบอลเฮ้ยแต่มันเล่นลื่นดีมะทุกคนเครื่องใหม่ <laughs> ขอยิงหน่อยละกันโอ้โหติดเซฟมา ถ้าเป็นเครื่องเก่านี่แหลกนะทุกคน เอาละครับ หรือว่าอาจจะแบบ stream นะทุกคนนะใช้เครื่องนี้ stream ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า stream Dream League ว่ะ เดี๋ยวขอปั้นทีมก่อนเผื่อได้เจอกับคนดูนะ ขึ้นกลางมา ขอ สับหน่อยแล้วกันโอ้โหติดเซฟว่ะ โคโคตรเหนียวเลย หาเล่นสั้นนะครับ จังหวะนี้ เบลเฮ้ยใช่แกหรือเบลหรือเปล่าไม่ใช่นะ เอาละครับหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกไปครับผม กลับมาดูครึ่งเวลาหลังกันต่อครับยังหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ นักเตะก็ เท่าๆกันนะก็เลยแบบยิงยากกันนิดนึงเอาละจังหวะนี้มาแล้ว มาร์ติเนส มาร์ติเนส ชิปลูกนี้โอ้โหนี่ครับ ด้วยความเหนือชั้นของเขาครับ นักเตะแปดสิบคนเดียวในสนาม เอาละครับสองประตูต่อศูนย์ไปแล้ว เอาไงกับโทรศัพท์ผมวะ เอาไปซ่อมมันจะแพงหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวต้องดูก่อนถามร้านดูก่อน เปิดมาจังหวะนี้เอาเลยครับจังหวะนี้ ยังไงกระชากมา ชากมาสุดเส้นแล้วปาดเข้ามาลิงเรียบร้อยครับผมโอ้โห สามประตูต่อศูนย์ครับจากไอ้ดำครับผม อ่า จังหวะนี้ ไป เฮ้ยจานพุ่งล้ม ยังไม่ได้ทำอะไรเลย คืออะไรอ๋อมันแนะนำนะว่าสามารถเพิ่มพลังให้นักเตะได้อะไรเงี้ย จังหวะนี้เอาแล้วครับโอ้โห ติดติดโยนข้ามฟากมา จังหวะนี้ยังไง ลากจีมาริมเส้นเปิดเข้ากลางมา ดักได้เอาแล้วครับมาร์ติเนสมีความเร็ว มาร์ติเนสวิ่งเพื่อน สวยคนเดียว ปาดมาโอ้โหไม่ผ่านแต่ยังได้อยู่ยิงเลยแล้วกัน สี่ประตูต่อศูนย์ไปแล้วนะครับทุกคน นี่ครับมันก็จะแนะนำว่าสามารถเปลี่ยนนักเตะได้นะครับผม ระหว่างเล่น จังหวะนี้ ยังไงครับ สวย ไปเพื่อนชิปเออ โกออกมาว่ะเฮ้ย โอ้โหถึงด้วย เปิดไปครับ เหลืออีกสิบกว่านาทีครับผม ไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บ มีตัววิ่งว่ะ โหคนละช่อง ป้าเอ้ย เป็นตัวเป็นตัว จังหวะนี้เล่นสั้นมาครับ เปิดไปทางด้านขวามือ เอาละครับยังได้ ตัดมา มาร์ติเนส ยกลูกนี้ยังไงได้อยู่ยิงลูกนี้โอ้โหออกหลังไป แม่หาแล้วเปลี่ยนตัว การเปลี่ยนตัวเกิดขึ้น ให้เขาก็โดนใบแดงไปตั้งแต่ต้นเกมนะก็เลยเกมขาดไปนิดนึง จังหวะนี้มา ช่องนี้สวย เอาครับมาร์ติเนสมาร์ติเนสขอยิงลูกนี้โอ้โห ห้าประตูต่อศูนย์ครับแล้วเป็นฮัตทริกของ มาร์ติเนสครับมา เอาเรื่องนะ ทดเวลาห้านาทีครับสำหรับครึ่งเวลาหลังนะครับ นี่เอาวะไป ขอลูกที่สี่โอ้ยทำไมมันชิปไกลจังวะ ชิปไปลึกเกินครับ ตรงนี้ เล่นสั้นมา เตะโอ้โหออกข้างไปเลยครับ จังนี้ยังไง เปิดมา สวย โหโดนดัก ได้อยู่ว่ะ เฮ้ย แล้วหมดเวลาการแข่งขันไปครับผมก็ ทางด้านแมนซิตี้ครับ ที่เก็บชัยชนะไปได้ห้าประตูต่อศูนย์ครับ แมตช์แรกครับของลีกนะครับอยู่ที่ลีกอะคาเดมี่นะครับ นี่ โอเคประมาณนี้นะก็จะมาแจ้งให้ทราบนะครับว่า ตอนนี้โทรศัพท์ผมพังนะครับแล้วก็ต้องสร้างทีมใหม่นะครับทุกคน <laughs> โอเคก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวคอนเทนต์ก็จะ ทำเล่นกับเอ่อเล่นลีกนะครับไปเรื่อยๆนะทุกคนเล่นลีกจนกว่าจะขึ้นลีกสูงสุดนะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะตอนนี้ก็แมตช์แรกครับ มาเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ